สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมายำไข่แดงเค็มเนาะนี่นะคะ เอาเผ็ดๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะมี เราใส่ ข้าวโพดไปด้วยนะคะ แต่อื่นเดี๋ยวเรามาทำน้ำยำก่อนเนาะใส่หอมแดงลงไป ใส่ผักชีฝรั่ง ใส่ผงชูรสนะคะ ชูรส น้ำเชื่อม อันนี้น้ำเชื่อมเนาะ ใส่สองช้อนโต๊ะ ใส่ปลาร้าด้วยนะคะเพื่อนๆเราใส่ปลาร้าไปด้วย หนึ่ง ช้อน ปลาร้า แล้วก็จะใส่มะนาวนะคะ มะนาวหนึ่งลูก บีบไปเลย ใส่น้ำปลาไปนิดนึง เดี๋ยววันนี้เรา ใส่กุ้งลวกแล้วก็กุ้งสดด้วยเนาะ นี่นะคะ แล้วก็มีไข่แดงเค็มด้วยเนาะนี่ไข่แดงเค็ม วันนี้จัดเต็มเลยนะคะ กุ้งลวก กุ้งสด หมูยอ หรือใส่ไข่แดงเค็มก่อนลืม ใส่ห้าใบ ข้าวโพดต้มหวานๆนะคะเพื่อนๆ พอแล้วนะ สองชิ้น นี่ค่ะ ใส่มะม่วงกับแครอทไปนิดนึง นี่นะคะ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตักใส่จานเลยค่ะ เสิร์ฟกันเลยค่ะเพื่อนๆ ไข่แดงเค็มเป็นลูกๆ นี่นะคะเพื่อนๆ ยำไข่แดงเค็มเราก็เสร็จแล้วเนาะ นี่นะคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ มากินกันเลยค่ะ